ไปไหน
ไปตลาดโอป่อยวันนี้ one day trip ที่จังหวัดราชบุรีสวนผึ้งครับผม
<laughs> พูดซะยาวเลย ดูวิว อืม ไปกัน น้อยมากอะแต่แบบหนาวมากเลย
ตอนนี้เราก็มารอ รอกินขนมครก อ๋อ
โอ้อยากกินอยากกิน อุ้ยร้อนๆเลย น่ากิน
อ๋อ
ของเขาไม่มีนะคะรอที่เขาร้านนะฟังค่ะ
ขอบคุณมากนะคะร้อนนะคะขอบคุณค่ะ
พี่หยาง เอากลับบ้านคือใส่ถุงให้ใช่ปะ
มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ
แต่หมูปิ้งกับข้าวเหนียวหมูคนเยอะมากเลยอะแทนไหน
โอ้ยยาวเดี๋ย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 วมีที่นั่งยัง
ข้าวเหนียวหมูไหม
ปลาต้องโกกับ
ไม่มีอะ
นู่น
ตรงทางเข้านู่นไงแอมบอกอยู่
นี่เหรอ ปลา ปลาต้องโกกับน้ำเต้าหู้เหรอ
ไม่เห็นเขาเสียบปลาตั้งโก
อืมลูกโกโก้ ได้อะไรมากินบ้างวันนี้ โอ้โห
ก๋วยจั๊บกับข้าวมันไก่
แล้วก็
น่าอร่อยอยู่นะ
ต่อคิวอะไรกันครับ
กินหมูย่างไหม
กิน
กินเหรอ
ขอหมูย่างด้วยหนึ่งชุด
กินเข้ามาต่อเลย
จริงวะเนี่ย จะซื้อซื้อน้ำเอาน้ำอะไรเปล่า
น้ำเปล่า น้ำเปล่าเลยน้ำเปล่า
น้ำเปล่าใช่ไหมโอเค
ผมแถมสองขวด
ได้
ไอพี่บอยกินใช่ไหม
เอาชุดเดียวพอเอาสองไม้พอ
โอเค ได้กินขนมต่อให้
เมื่อกี้ซื้อข้าวมันไก่ไป ได้อะไรมาได้อะไรมา
นี่
ขนมจีนเธอกินเปล่า
เดินหา
เรามาดูเรามาดูของกินที่ซื้อมาตอนนี้ ทุกคนยังมาไม่ครบนะ ถุงทองเป็นไงถุงทอง
หมูทองอร่อยมาก อร่อยจริง
กินโชว์หน่อยสักหนึ่งอันหนึ่งกลุ่ม
พอกรุบๆนะ
อืม
อืม ซื้ออะไรมาครับ
จื้อปลาโกกะ
โกกะ
โกกะ กะดาเต้าหู้นะคะ อันนี้เป็นหมู
หมดปะเนี่ย
หนูยกไหวไหม
เก่งจังเลยอ่ะ
โอ้ ส่วน เราก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วจ้า
กำลังจะ
ลุกให้คนอื่นนั่ง
เออ กำลังจะไป
ผัดกันนั่ง
ที่เที่ยวถัดไป คือตลาดห้วยน้ำใส ไปหากาแฟดีๆกิน
กุ้งแช่
นี่นี่เรามาดูเขาเก็บว่าวเขากำลังทำ
นี่นี่ดูเขาทำดูเขาทำ
พี่ถ้าเขาเก็บว่าไปมอเตอร์ไซค์มันจะแตก
แต่
โชว์
บุคคลผู้อยากกินขนมว่าวที่บ้าน
แต่ขับมอไซค์มา ต้องหามุมที่หน้าสวยๆอ่ะ สองสาม
หนึ่งสองสามสองสาม
ไปแล้วก็เดินออกไปเดินออกไปเลย
โอเค ไป
เดินออก
แล้วก็ทิ้งกล้อง
ไปเลยทิ้งไว้
ทิ้งกล้องเลยเหรอ
ทิ้งไว้เลยนะ ทิ้งไว้
ก็แฟนสำหรับ
เธอเดินไหว
อย่างนี้
แป้งร้อนไหม
แป้งเปนะ
โอ้โห
ตอนพี่นัทตอนบ่ายพี่นัทรู้เรื่อง
ร้อนใช่ไหม
มาทาหน่อยเดี๋ยว
พี่เอ๋ทาหน่อยเร็ว
ร้อนไหมครับ
อ่ะลุกสิ เอออ่ะทำ ทำให้หน่อย
อะไรนะครับ
อ่ะทำสิ
ไหนไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
อะไรก็ได้ที่หนู ชอบอ่ะปะมาเลยค่ะ
เออ เลือกอันไหนเลือกอันไหน
วิหัวใจ หัวใจอันหนึ่ง อุ้ยโอเค
พี่นัทน่าซื้อนะไป
เหี่ยวหน่อยนะ
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อืมจากบาทไอ
แล้วแต่พี่จะให้ครับ
สามพัน
นาน กระเปเกิน
เอาใครทาอีกไหม
ไม่ค่ะ
มา มาทาเร็ว เอาทำไมล่ะ กลัวสิวขึ้นเหรอ
รถสิวรถฟ้านะ
นี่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 
อะไรนะครับ
ขายให้หน่อย
อะไรแล้วครับอะไรแล้ว
นะเอาอะไรอะไร
เอาเอาลายไทยได้ไหม
มังกรมังกรมังกร
ทาสองคน ไม่ทาเหรอ รถสิวรถฝ้าดู
ไหนดูสิ
โอ้ต้องโบกหนักมากหนักมากนะรถฝ้าเนี่ย
เนาะ
เสื้อพี่จะเปิดไหมเนี่ย พี่ซื้อเสื้อ
ไม่เปิดก็ได้ค่ะ
นี่ลายอะไรเนี่ย
เออโหเย็นว่ะ
อุ้ยดอกไม้
ร้องเออ
อีกอันนึงเอาอีกข้างหนึ่งได้ไหม
ไออะไรข้าง
อีกอันเอาอีกข้าง เอาไปร้องร้องเพลง
I'm okay
ร้องเพลง
ไม่เอา เป็นก้อนเลยบอย
เฮ้ย เอาออกเอาออก
อ่าโอเค
ครับ
ไหนดูดิ
มาขอขอเอาคืนได้ปะ
ตรงไหนหน้าผากเหรอ
ใส่ใส่
ตรงไหนอ่ะได้ตรงไหนบ้าง
หน้าผาก
หน้าผากได้เลยเหรอ
นี่นี่คือการเอาคืน
น่ารักเชียว
ขอโทษนะ
เอ้ยน่ารักน่ารัก
ผีเสื้อ
เออปั๊มออกมาเป็นผีเสื้อเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะป่ะ
เป็นชนเผ่ากับปาปยอ
ไม่ใช่เด็ก
พี่เอ๋พี่เอ๋มาโชว์แก้มหน่อยโชว์แก้ม
เอาแบงค์ยี่สิบ
เออ
มันแมวเราไม่เป็นอย่างนี้เราเกี่ยวทำหมันมาเลย
ซื้อมาไทยเฮ้ย
บอกเดี๋ยวเจอฟิลตรงนั้นแหละ
สะพานมอญเลยเหรอ ที่ชาวบ้านลง
สลับไปสลับมาเออเอาดิขอดิเพื่อเพื่อนะมานะจะนะมาเล่นผิด
อุ้ยใส่แว่นก่อนสิคะ
เดี๋ยว
เอาเอา
ใส่ปิ๊กกลับบ้านเหรอ
เช็ดปากเปียกเลยเปียก
ตอแหลมาก
แป้งหล่นเอาสวยๆค่ะ
หันมาค่ะ
เป่า ใครแกล้งเป่า
ทุกคนไงทุกคนไงใช่อะไรขับบัตรได้ไหม
แปะแล้วจ้ะ ชิวๆอะไรนะครับ
เรื่อย
ไปเรื่อย
ร้อยโลพันโลขี่มาแล้วแค่นี้
ๆไปแล้ว
สีสีไปยัง
เป็นไงครับขับรถไกลครั้งแรก
ฮะ
ขับรถทางไกลครั้งแรกเป็นไงครับ
มันดีเหมือนกัน
มันรู้สึกว่าไม่ตรงกับเสียงในหัวเลยอะที่ออกมา
แต่ adventure มีแต่แบบว่ารถใหญ่ไง
อืม
อันนี้มาคันนู้น
ตาตึงเลยอะกระท่อมมาปะเนี่ย
เปล่านะไม่มีอะไร
กลัวฟันไม่สะอาดอีกหนึ่งมันเลยทำให้เราแปรงแรงเกินไปบางครั้งแรงจนเจ็บเหงือกเลยก็มีแต่เวลาเราแปรงเบาอะเราก็ไม่มั่นใจว่าฟันเราจะสะอาดหรือเปล่าวันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งที่ตอบโจทย์
เนี่ยรู้สึกว่า
มันไม่เหมือนแบบ ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองไปตามหาซื้อกันดู Oral-B ไอ โอ เซเว่น
เอาไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่แอฟริกา
ไปซื้อมา
แอฟริกาใต้ค่ะ
แล้วทำไมต้องโพกหัวด้วยครับ
มันร้อนมากอ่ะต้องเลยต้องใส่มันจะเป็นแดดหรือฟ้ามันจะขึ้นแบบโอ้เป็นแผงเลยนะคะ
นี่ไงขายต้นไม้เต็ม
เราควรวนซ้ายหรือขวา
จำไว้
เราควรจะไปซ้ายก่อน
ซ้ายเหรอ
ไปซ้ายก่อน แล้วก็วนขวา
นี่ค่ะผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
นี่ร้านคนนี้ขายต้นไม้ผม
ปังงาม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 ก็คันหน้า
สีสีเขียว สีเขียวสีเขียวสีสีเขียว มีนกเงือก นกนางแอ่น แล้วก็นกต่อ
นกต่อไม่ใช่แล้ว
ไปทางไหน
ไปทางไหนครับ
ตัวอะไรมั่วจำไม่ได้
ยานี่คืออันสุดท้ายใช่ไหม
อ๋อตัวตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวนั้น
หมีขอ
เขาเลี้ยงดีอยู่นะ
ใช่
อ้วนอยู่นะ
เอามา
ต้องต้องต้องพิจารณาหน่อยนะว่าลิงกลัวเนี่ย
ขอโทษทีค่ะ สัตว์ที่นี่กลัวฉันหมด หมดแล้ว ฟังให้ไหมเนี่ย
ฉันจะถ่าย
กินไม่กิน
ทำไมพี่เอกเหมือนออมม่าเลยวิลิน
อุ้ยอร่อยสิท่าเอานี่ด้วยไหมไม่เอารู้ด้วยเลย
ทำไมเธอน่ารักจังเลย
โอ้ยต้องโยนไปเหรอดิปล่อยมันเลย
ไปหมดเลยอ่ะกวางตัวใหญ่กว่าที่เขาเขียวใช่
ใจ
เสียงน้ำค่ะหรอ
เยอะอยู่
ดูพี่เสือโคร่งนอนดิ
แล้วก็มีกระเอาเคนต่างมานอนด้วยดิโอ้โหโคตรใหญ่
เดินโชว์ตัวลูก
เหยียบเหยียบเหยียบดิเหยียบ
เหยียบมันเลยโอ้
ตีวง
ชนีชนี
ไหนปลา
ปลาอยู่นี่
โอ้โหกล้องอยู่ตรงนี้ไปเทตรงนู้น
มาแล้วมาแล้ว
ให้รูนี้มั้ง
เอาให้โดนกล้องไปเลยดิจะได้
ลุ้นมากเลยว่าจะได้อะไรไป
ที่เราจะมาคืออันนี้แหละ ไม่รู้ ไม่รู้ เขาว่าน่าจะเยอะอยู่นะ นี่ไงร้านมัทฉะที่บอกอะ
ไงคะรสชาติ
แต่ละอำเภอรสชาติมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างปากเดียว
สีตาเปรี้ยว
ถ้าสวนผึ้งจะเป็นแนว earthy
earthy อืม
น้ำตาลอ้อยสีดำมา แล้วก็นมจะตุ๋นกับพุทราจีนแล้วก็
ไปแล้วค่ะคุณสโลชิม
อ่ะชิมอะไรอ่ะเบียร์อะไรอ่ะ
ไม่มีก็ชิมนี่ค่ะเบียร์เอารสอื่นบ้างมาลอง
ขมเหรอ
ใช่ แต่ที่พี่เขากินเมื่อกี้มันเป็นเบียร์หวาน
ก็หวานหวานนะเออเหมือนผลไม้เบียร์สิงห์ขมกว่านี้อีกอ้าว
จะเอาเค้กมานี่ก็ได้พี่
อันนี้อันนี้คือสไตล์โรเซ่ของเป็นผลไม้
มีนกินอะไรครับ
ขนมปังฮอทดอก
ขนมใส่ไส้ขนมใส่ไส้ครับ
อ้าวแล้วแอมกับ
ยอมใจคนไปคูณตอนนี้
ร้อนเหรอ
เบียร์แก้วนี้คนเยอะร้อนเนี่ยตอนนี้ต่อแถวลง
ที่ไหน
คูณเอง
อร่อยมาก
เข้าห้องน้ำกันก่อนไหม
ไว้กลับไปนวดที่ลาดพร้าวฟิวเดินไปแล้ว